กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร โดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 เสนอรายการ พระเมตตาสู่ปวงประชา
สวัสดีค่ะ พบกับรายการพระเมตตาสู่ปวงประชา ที่นำตัวอย่างผลสำเร็จโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มานำเสนอสู่สายตาคุณผู้ชมค่ะ ภายใต้การอำนวยการของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรค่ะ ด้วยพี่น้องชาวมุสลิมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นิยมเลี้ยงแพะไว้คู่ครัวเรือน ควบคู่กับการทำเกษตรอย่างอื่น เพื่อใช้ในประเพณีบุญ และบริโภคในครัวเรือนค่ะ ในปีพุทธศักราช 2560 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานแพะสายพันธุ์กึ่งเนื้อกึ่งนม และสายพันธุ์นมแท้ ให้แก่โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคาร เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้การเลี้ยงแพะพันธุ์นม แก่นักเรียนและชุมชน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ เราไปร่วมตามรอยโครงการนี้กันเลยค่ะ
นอกจากสถาบันครอบครัวแล้ว โรงเรียนถือว่ามีส่วนสำคัญที่จะช่วยให้เด็กพัฒนาไปสู่การมีวุฒิภาวะทางสังคม เช่นเดียวกับน้องๆโรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคาร นักเรียนล้วนได้รับการปลูกฝังให้รู้จักหน้าที่ มีวินัย ตรงต่อเวลา รู้จักให้เกียรติซึ่งกันและกัน โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคาร เป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ.เปิดสอนนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีครูผู้สอน บุคลากร และพนักงาน รวม 46 คน มีนักเรียน 619 คน
โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคารเป็นโรงเรียนสังกัดสำนักงาน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.นะครับเราจัดเรียนการสอนในวิชาสามัญ จัดหลักสูตรโรงเรียนอิสลามศึกษาแบบเข้ม และก็หลักสูตรโรงเรียนวิถีพุทธ แล้วก็มีหลักสูตรโรงเรียนวิทยาศาสตร์ SMTE ซึ่ง ใช้หลักสูตรของสสวท.สำนักงานส่งเสริมการสอน วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคารเนี่ยได้ส่งเสริมให้นักเรียนนั้นสร้างอาชีพและก็มีรายได้ในระหว่างเรียนด้วย นะซึ่งก็กอบกับพระบรมราโชบายของรัชกาลที่ 10 เราที่ให้นักเรียนมีอาชีพและก็มีงานทำ
ด้วยบริบททางสังคมที่น้องๆส่วนใหญ่มีพื้นฐานด้านการเกษตร ประกอบกับประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม มีวิถีผูกพันกับหลักปฏิบัติทางศาสนา โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคารได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ จึงเปิดสอนวิชาสาระเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกษตรกรรม การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ รวมถึงสาระเพิ่มเติม การฝึกอาชีพตามความถนัด อาทิ การเลี้ยงปลาในกระชัง การเลี้ยงแพะพันนม และโครงงานบูดูแท่งสำเร็จรูป ณ อาคารโรงเรือนเลี้ยงแพะแห่งนี้ เป็นอาคารที่สร้างขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ทรงสนพระทัยยิ่งเกี่ยวกับวิชาเลี้ยงแพะพันนมในโรงเรียน ทรงให้โรงเรียนดำเนินการเลี้ยงแพะพันนม แล้วให้ขยายไปสู่ชุมชน โดยโรงเรียนเป็นศูนย์กลางในการเผยแพร่ความรู้ และมีพระราชดำริตอนหนึ่งว่า ให้โรงเรียนดำเนินการเลี้ยงแพะพันนมให้ถูกต้องตามหลักวิชาการเลี้ยงแพะพันนม ผลสัมฤทธิ์จากการที่นักเรียนได้ศึกษาการเลี้ยงแพะพันนมอย่างถูกต้อง ผู้เรียนสามารถนำวิชาความรู้ไปประกอบอาชีพปศุสัตว์ภายหลังสำเร็จการศึกษา รวมถึงสามารถเผยแพร่ความรู้ให้แก่ชุมชน อีกหนึ่งผลสัมฤทธิ์จากโครงการเลี้ยงแพะพันนมในโรงเรียนที่เห็นผลชัดเจน คือการผลิตน้ำนมแพะที่มีคุณภาพ มีคุณค่าสารอาหารครบถ้วน โรงเรียนยังได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนที่มีภาวะโภชนาการต่ำได้ดื่มนมแพะโปรตีนสูง ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของนักเรียน
การน้อมนำพระดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ท่านได้ให้วัตถุประสงค์ของการจัดทำโครงการการเลี้ยงแพะพันนมลำดับที่1ก็คือให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของการเลี้ยงแพะพันนมอย่างถูกต้องถูกวิธีลำดับที่2ก็คือเพื่อที่จะให้นักเรียนที่มีการเจริญเติบโตต่ำกว่าเกณฑ์ได้รับการดื่มนมแพะเพื่อเป็นการเสริมสร้างในด้านของสุขภาพอนามัย แล้วก็ลำดับที่3ก็คือให้โรงเรียนเนี่ยได้มีเครือข่ายนะครับไปสู่ชุมชนในการเลี้ยงแพะพันนม แล้วก็เป็นการ เสริมสร้างในเรื่องของการเรียนรู้ด้านอาชีพให้กับนักเรียน
วิชานี้หลักๆแล้วก็คือจะเป็นวิชาเพิ่มเติมนะคะ ทั้งม.ต้นม.ปลาย ก็คือจะแบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆค่ะ ตามรูปแบบการเรียน Active Learning อะค่ะ ก็คือส่วนหนึ่งในเรื่องของ เกี่ยวหญ้าแพะนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือบดอาหารแพะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกิจกรรมที่เลี้ยงแพะทำความสะอาดต่างๆนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนิสารัตน์ถิ่นชุม เป็นนักเรียนชั้นม.4/2 ค่ะ หนูเรียนที่นี่ตั้งแต่ม.1 ค่ะ ตอนที่เข้ามาแรก ๆ คุณครูเห็นว่าหนูมีน้ำหนักน้อย เลยให้ดื่มนมแพะในโครงการแพะพันนม ตั้งแต่ตอนม.1 จนถึงม.2 ค่ะ ตอนนี้หนูมีน้ำหนัก 43 แข็งแรงดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพิทักษ์พรหมมูล ชั้นม.3/1 วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ คุณประโยชน์ของนมแพะนะครับ จากที่ผมได้ลองดื่มนมแพะนะครับ นมแพะมีรสชาติดีนะครับ อร่อยเหมือนนมวัวเลยครับ นมแพะเป็นนมอีกชนิดที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางสารอาหารครับ มีโปรตีนสูงสุดเมื่อเทียบกับนมชนิดอื่นๆครับ
อีกหนึ่งสาระเพิ่มเติม การฝึกอาชีพตามความถนัด โครงงานบูดูแท่งสำเร็จรูป เป็นหนึ่งในการศึกษาทดลองโครงงานวิทยาศาสตร์ของโรงเรียน ที่ต่อมาได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ให้โปรดเกล้านำบูดูแท่งสำเร็จรูปขึ้นทูลเกล้าถวาย และได้รับพระราชทานคำแนะนำให้ปรับปรุงทั้งรสชาติ บรรจุภัณฑ์ การเก็บรักษา ซึ่งโรงเรียนได้นำมาปฏิบัติตามพระราชกระแส โดยปรับปรุงพัฒนาจนปัจจุบันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับมาตรฐานอย.และฮาลาล ช่วยสร้างรายได้ให้แก่นักเรียนในระหว่างกำลังศึกษา
ถ้าเป็นของโครงงานวิทย์เนี่ยก็คือตั้งแต่ปี 2532 หลังจากนั้นก็ทำมาเรื่อยๆ จนได้จำหน่ายค่ะ ปัจจุบันก็นักเรียนที่อยู่ในชุมนุมได้ปฏิบัติต่อแล้วก็ได้ทำจำหน่ายตามที่ออเดอร์สั่ง เรามีแบบแพ็ค3กับแพ็คเดี่ยวอะค่ะ แพ็ค3นี้ก็ราคา 80 บาท แต่ถ้าซื้อในจำนวนมากอะค่ะเราก็ขายในราคาส่ง แต่ถ้าเดี่ยวนี้ก็คือเราขายชิ้นละ 30 บาทค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเป็นนักเรียนชั้นม.5/3 โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคารที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ได้รับพระราชทานโครงงานพระราชดำริส่งเสริมอาชีพและสุขภาพอนามัยของพวกเราค่ะ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในการนี้นะครับก็เวลามีงานอะไรแล้วก็เรียกประชุมกรรมการทั้งหมดแล้วก็ชุมชนมาว่าโรงเรียนอยากจะได้อะไรที่ชุมชนและก็กรรมการช่วยเหลือได้ ลักษณะนี้ก็ นั่นแหละพอกำชับพอเสร็จแล้วถ้ามันมีอะไรก็เราก็ช่วยไปกระตุ้นครูต่อว่ากิจกรรมให้สอดคล้องกับ บริบทท้องถิ่นที่นี่ จะทำยังไงให้เด็กมาอะไรมาแล้วก็เรียนและสนุก และก็ชอบอะไรที่เราประชาสัมพันธ์ได้เราก็ต้องไปคุยที่เป็นประโยชน์โรงเรียนเราต้องเล่าสู่กันฟังแม้เขาไม่รู้มันก็ต้องอาศัยชุมชนอาศัยกรรมการเนี่ยแหละช่วยเหลือในการประชาสัมพันธ์โรงเรียน
ปัจจุบัน โรงเรียนได้ดำเนินการให้กลุ่มนักเรียนที่สนใจ โดยการจัดเป็นกิจกรรมชุมนุม เพื่อให้ได้มีผลผลิตบูดูสำเร็จรูปอย่างต่อเนื่อง และเพียงพอกับความต้องการของท้องตลาด รวมถึงให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่น้อมนำแนวทางพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ส่งให้โรงเรียนเป็นศูนย์กลางเผยแพร่ความรู้ขยายสู่ชุมชน เป็นสถานที่ที่ชุมชน ให้การยอมรับทั้งด้านความรู้ จริยธรรม และทักษะอาชีพ ที่สอดคล้องกับบริบทของพี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
คุณผู้ชมคะ ด้วยสภาพปัจจุบันการเลี้ยงแพะพันนมในโรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคาร ยังต้องปรับตัวอันเนื่องมาจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ที่ผ่านมา ทำให้การบำรุงรักษาแพะ อาหารแพะและการรีดนมได้หยุดชะงัก แต่อย่างไรก็ดี คณาจารย์ต่างให้คำมั่นสัญญาว่าจะสืบสานพระราชดำริ โครงการแพะพันนมนี้ต่อไป เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติเป็นพื้นฐานด้านอาชีพในอนาคต ขอขอบคุณศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ที่นำสิ่งดีๆมามอบให้พี่น้องในจังหวัดชายแดนภาคใต้ คุณผู้ชมที่พลาดการรับชม สามารถติดตามย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 www.isoc5.net ค่ะ ในตอนหน้าเป็นเรื่องราวของโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ สถานศึกษาสายวิชาชีพตามโครงการพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อเยาวชนที่ขาดโอกาสทางการศึกษาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร